สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตีและคิดเ็ถหามในช่วงวัยรุ่นสัวเถานะครับวันน mm ี hmm. ้จะมาทําอะไรคิดวัน mm hmm. นี้ทําเมนูไข่เจียวกันและกันไข่เจียวกันและกันสูตรจากสัวเถา mm hmm. วัตถุดิบมีอะไรบ้างไหนมาดูกัน ไข่ไก่ตัวผู้พี่เกดซื้อข้าวมาแล้วแล้วไม่กินข้าวผมหรอเออพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวกินนี่เสร็จแล้วนี่ต่อเลยกินนี่ต่อเลยนะกินนี่จ้ะกินนี่จ้ะกินไหมอันนี้พระเอกของเราเลยตำมุนไพรจะโดนจับปะเนี่ยมีรอยขาปุกปุกปุกเหรอปลูกอากาศเย็นที่นั่นมาอุ้ยกินดีนะตีไข่ดิตีไข่ตายเพามึงไปแข่งมาสเตอร์เชฟแค่แบบว่าสุขลักษณะอนามัยของเรา กลัวเรามันก็ใช้ได้แล้วกลัวเอาสะอาดจริงเนี่ยตั้งแถมป์ไงเข้าใปะดูตีไข่นะครับดูปร<ะ>ิมาณไข่ในหม้อมีหสองขวดจะร้นแน่อยู่มันจะฟูพอดีเว้ยพี่ไปวัดมาแล้วอันนี้นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่ทถ้าใส่เต็มใบอ่ะมันจะแบบกลัวมันจะไม่ฟูเว้ย<ะ>ไปรวยบาคนถามว่าเอ๊ะ ไม่ทอดให้ติดกระทะทำยังไงทอดในหม้อแห้งมากเลยเอาไปก่อนน้ำมันท่วมๆไปฟันอย่างเงี้ยมันไม่ท่วมถ้าไม่ท่วมมันไม่ฟูเทลิคเออกูเคยดูพอแล้วครึ่งไม่หนอแล้วมันต้องค่อยๆลงไว้ด้วยมั้ยถ้าจะไม่ผิดค่อยๆเทไข่ด้วยใช่ป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงชัวร์นะว่ามันไม่ล้น่ะไม่ล้นแต่ไมงจะกลับกลับไข่ทอดในหม้อไม่ต้องกลับถ้าน้ำมันมันท่วมนี่มึงมีเพืท่วม เราก็มาวิจัยกันตรงหน้าคนดูนะไม่ได้ไปอยู่ความโปรเลยนี่แป้งอะไรแป้งจันเก็บปะเนี่ยมาใช่แป้งเพื่ออะไรครับเจฟเพิ่มความกรอบเข้าไปเหมือนหอยทอดอ่ะพี่เคยเห็นหอยเคยกินปหมอ๋อหรอใช่มันจะกรอบตัวเถาเนี่ยตรงในมอสมัยนั้นสมัยปู่อยู่โัวเถาไม่มีกระทะเลยตั้งแต่นี่แล้วเมนูนั่นก็อร่อยแล้วอะไรนะขับปูลอยฟ้าอันนั้นอร่อยกว่าอร่อยจริงกะเพราหมาพวกมันแดก เป็นไงล่ะเริ่มหนีกันแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมันจะระเบิดปะวะเป็นไงล่ะจะระเบิดปะวะอุ้ยน่ากินนะน่ากินจริงดิเออเนี่ยเห็นมหเนี่ยฟูๆเลยอุ้ยอุ้ยเบอร์น่ากินน่ากินจริงเหรองั้ต้องกลับิดดิน่ากินจริงว่ะโอ้ยเบอร์อะให้ผมใส่น้ำมันเยอะไปเนี่ยเห็นไหมโอ้ยกูอีกกูอีกอุ้ยร้อนไม่มีที่พักน้ำมันเลยจะได้มึกจะได้ลื่นๆไง โอ้จัดเร็วว้าวอืออุ้ยน้ำนะอิ่มแล้วอย่าเพิ่งจีกินไหมพี่เก๋ไม่กินแล้วอิ่มหรออืมอิ่มเลยอ่ะมันก็แห้งเออมันก็แห้งไปกี่โมงอะอืออือน่ากินจัดผมบอกเลยครับน้องๆน่ากินจัดน่กินจัดโอ้โหสุดยอดผมนั่งจำอุปกรณ์ไม่ได้นอย แม่งไม่มีใครกินกับเราเลยวะเออออนแอร์นี่อะไรนี่ใบกัญชาลองกินก่อนเลยดีกว่าไอ้เจี๊ยมึงกินใบดิบเลยเหรอเอาเขาจินกันยังไงอะไข่ไข่เกากินกันอย่างงี้ใบดิบเนี่ยเราไปชงช้าเกี่ยวว่ะก้องต้องแห้งก่อนไม่กินก็ได้หรอเจ๊ดิ่กัดเจียวในกล้องแกเห็นไหมเนี่ยว่าไข่เจียวมันอยู่ตรงนี้รีบกดแชร์หน่อยนะครับ กับสำหรับช่วงมารุ่นโสดถาวในเดทนะเมนูหน้าจะรักขนาดไหนไปดูปดพั๊มพ,ำพำั๊มพั๊ม